ก็เหมือน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ
มีอะไรเต็มจนคับ
เข้าสู่ช่อง
กล่องเลย
คนบ้าเห็ดชาแนล
ส่วนกล่องนี้กล่องเล็กๆแต่ว่ามันหนักมาก มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะฮะ
ไม่คืออะไรล่ะตา
มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เหมือนมีอะไรอยู่ข้างใน เป็นเหมือนนาฬิกา อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกล่องใหญ่ก่อนเนาะ อันนี้ส่งมาถึง
ในโพธิล่ะ
ในโพธินะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกัน คัตเตอร์ผมหายไปแล้ว เดี๋ยวต้องไปหาอันใหม่ก่อน
หายได้ไงล่ะตา
ไม่รู้ลืมไว้ไหน
ฮะ
ไปทิ้งไว้ไหน ของข้างในนี้มันเฮ้ย ไอ้มัดมาเหมือนอะไรเลยนี่
<laughs> คืออะไรล่ะ
โอ้ โอ้ทุกท่าน
เปิดดูสิว่าคืออะไร
อะไรล่ะนี่ เดี๋ยวดูเปิดได้หรือเปล่า
ตาเธอก็เอาอันกรีดเลยดิ
แกะเลยแล้วกัน
ไม่ใช่เอาปากกานั่นแหละ
อือหือ อือหือ หนึ่ง
สวดเลยล่ะตา
สอง อือหือ โอ้ ฝาไม่ค่อยสนิทเนาะสองสาม
กะปิหวาน
สี่ มันคือ
กะปิหวาน คุณแม่บอก
กะปิหวาน
อืม
มันกินได้บ่
กินได้
มันกินได้เลยบ่
อืม ชิมดูดิ ขอบคุณค่ะ ให้พี่บ่าวหนึ่ง
เฮ้ยอร่อยเว้ย
ให้พี่ค่อยหนึ่ง
อืม
แล้วก็อันนี้ให้เรา
อืม
ให้พี่บ่าวหนึ่ง ให้พี่ค่อยหนึ่ง
กะปิหวาน
ชิมดูดิค่ะ แม่บอกว่ากะปิหวาน คุณแม่บอก อร่อยเนาะ
อันนี้มันกินสดได้หรือเปล่าเดี๋ยวสอบถาม
กินได้
กินได้อยู่เนาะ
กินกับมะม่วงอร่อยเนาะ
แต่ว่ามันอร่อยมากเลยนะ มัน มันเหมือนไม่ต้องปรุงอะไรเลย
ต้องไปใส่ตู้เย็นเอาไว้ก่อน
ไม่ต้องปรุงอะไร
อันนี้ก็ไปมอบให้พี่บ่าว แล้วก็
อันนี้อันนี้จากใครนี่
จากคุณแม่ท่านเดิมไงที่ส่งปลาเค็มให้เราเมื่อ
อ๋อ ท่านไม่ออกนามใช่ไหม
อืมสองสามวัน
โอ้ ขอบพระคุณมากๆนะฮะ
แล้วพรุ่งนี้เจ้าก็ไปให้พี่บ่าว
นะ ฝามันไม่ค่อยสนิทเนาะ
เขาใส่สวดเกินเนาะ
เขาใส่เยอะเกินหรือเปล่า
อืม
ปิดดีๆสิ
ต้องกินกับมะม่วงเนาะอร่อยเนาะ
เออ มันเหมือนไอ
น้ำปลาหวานเลย
เขาเอาตัวนี้เหรอมาทำอ่ะ
กะปิเลย ไม่รู้ เราไม่รู้
แต่ว่ารสชาติมันเหมือนอยากจะเอามะม่วงมาจิ้มมากเลย
อร่อยเนาะ
เออ มัน มัน มันไม่ได้เค็ม มันออกจะแบบรสชาติกลมกล่อม
ตารีบๆเร็วๆ มันมีเสียงเพลง
เอาเดี๋ยวเราจะมาแกะ
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีก
กล่องนี้นะฮะทุกท่าน นะ กล่องนี้คืออะไร นะครับ มันคืออะไร
พรุ่งนี้ค่อยเอาไปให้พี่บ่าวกับพี่
นะ กล่องนี้ก็มันส่งมาถึงในโพธิ มันเป็นกล่องเล็กๆแต่ว่ามันหนักมากตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเทออกก่อนนะทุกท่าน โอ้โห มันคืออะไร ทุกท่าน
คือกลอนประตูเหรอตา
มันคือกลอนประตู กลอนล็อกประตู แล้วก็มือจับ มีมือจับหนึ่งคู่ สอง สาม สี่ อันนี้ไม่มีคู่
ตาดูดีๆดี
เฮ้ย มันทำไมมันขาดคู่ตัวหนึ่งอ่ะ มันมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เออ มันขาดคู่เก้า ส่วนอันนี้เป็นมือจับ โอ้ อันนี้แบบหนักเลย
มันเป็นคนละแบบกันเหรอ
อันนี้เก้า สิบ สิบเอ็ด เก้า สิบ สิบเอ็ด มันก็ไม่ ไม่ มันขาดคู่ไปตัวหนึ่ง
คืออะไรมันขายคู่
เอาเวลาเราทำประตูเราต้องใส่ประตูหนึ่งเนี่ย มือจับหนึ่งตัว
และตรงข้างหน้าเจ้าน่ะอะไรนะ
อันนี้กลอนล็อก
อะไร
นี่เป็นกลอนล็อกนะทุกท่าน อ่ะ สรุปเราถ้าถ้าเป็นมือจับเราก็ประตูหนึ่งอัน สอง สาม สี่ ห้า ได้ห้าประตู นะ ส่วนอันนี้ก็ล็อกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหมือนกัน สงสัยอันนี้เขาแถมมา นะ สงสัยเขาแถมมาทางร้านเขาแถมมาตัวหนึ่ง นะ อ่ะ ก็ เป็นที่ล็อกประตูนะ กลอนล็อกประตูแล้วก็มือจับนะทุกท่าน นะครับ บัน บัน บันพับก็มีแล้วเนาะ ไม่ต้องซื้อนะฮะ ดังนั้นเดี๋ยวก็จะเอาอันนี้ไปติดตั้งให้บ้าน น้องอาร์มเลยนะครับ ยังไงก็ กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี นะทั้งสองท่านนี้มากๆนะฮะ ที่เมตตาเนาะส่ง อุปกรณ์ในการก่อสร้างมาแล้วก็ส่งของกินมานะครับ ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านนี้นะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนาเนาะนะครับ รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ พวกผมก็ไม่มีอะไรตอบแทนนะครับ นอกจากการทำความดีนะครับ แบบนี้ตลอดไปนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนะฮะ ขอให้คุ้มครองท่านและก็ครอบครัวของท่านนะ ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะ เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งไปตลอดปีตลอดไปนะครับผม ขอบพระคุณนะฮะ ที่เมตตาผมและก็ครอบครัวนะ ขอบพระคุณจากใจครับผม ขอบคุณครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มาก เดี๋ยวใส่กล่องมันไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวเราเอาไปใช้ประโยชน์ อ่า ในวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวเอาไปมีประตู
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
อยู่